ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องชายของผมครับไบร์ทวชิรวิชญ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่นี่นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่รับชมทาง live stream ด้วยครับ ครับ เราตั้งใจจะทำอันนี้เป็นผลงานของผมเอง ก็คือผมจะทำเป็น full English album ครับจับมือเป็น partner กับ Universal Music
โอ้
เพราะว่าเราอยากเขาเรียกอะไรครับ เพื่อที่จะให้ผลงานของเรา ไปสู่ระดับ international มากขึ้น
ครับผมโหนี่คืออีกก้าวหนึ่งเลยของ
ครับผม
Cloud9 Entertainment อ่ะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ
ครับก็นี่ครับ Cloud9 Entertainment ก็เป็น
เล่นสด
จริงๆเราทำงานกันมาพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นเหมือนเราจัดเป็นปาร์ตี้ grand opening อะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยลูกค้าต่างๆเอเจนซี่แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในวงการบันเทิงด้วยครับสำหรับวันนี้
ค่ะ แก เราเป็นนิ่ง เออ เป็นยังไงบ้างค่ายนี้จะเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับค่ายนี้นะครับเราอย่างที่ได้บอกไว้ครับเราทำงานกันเหมือนเรามี2 part ครับก็คือ part ของ Artist Management คือเราไม่ได้ตั้งใจจะมาทำค่ายนี้เพื่อที่จะเหมือนดูแลผมคนเดียว เราตั้งใจที่จะมีศิลปินที่เราดูแลในสังกัดด้วย แล้วก็
อืม
เราจะทำงานใน part ของเอเจนซี่ด้วยเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นการจัดหาศิลปิน การทำชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาmusic marketing หรือว่าจะเป็นอีเวนต์สำหรับลูกค้าครับก็คือว่าเหมือนเข้ามาหาเรา อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ Creative Agency อะไรเงี้ยเราสามารถจัดการให้ได้หมดครับผม
เรียกว่าครบวงจรเลย
ใช่ครับ
ค่ะชื่อก่อนทำไมเป็น Cloud9 ค่ะ
ครับสำหรับ Cloud9 ครับ Cloud9 คือถ้าให้เทียบเป็นภาษาไทยมันเหมือนแบบ สวรรค์ชั้น7อะไรเงี้ยแบบว่ามีความสุขมากๆ คือ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าทีมที่เป็นทีมของเราก็ตาม แล้วก็จริงๆ Cloud9 มีความหมายหนึ่งก็คือว่า Cloud9 มันแปลว่าแบบ เหมือนเราทะลุเมฆขึ้นไปเรื่อยๆ จนโอ้ยน้ำหยด นะฮะเหมือนเราทะลุเมฆขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงกับ เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยคือเราอยากจะให้การทำงานเนี่ยต่อให้เราทำงานหนักแต่เรามีความสุขไปด้วยกันจนถึงเป้าหมาย
วันเปิดตัวฝนเลยตกเลยเนาะ
นั่นน่ะสิงงเหมือนกัน
จริงๆในฐานะเป็นผู้บริหารไบร์ทต้องปรับเปลี่ยนปรับอะไรนะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่
จริงๆผม ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะครับ เพราะว่าผมส่วนตัวผมทำธุรกิจอยู่แล้ว ผมมีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นชื่อ Atto Stuff ซึ่งในธุรกิจนั้นผมก็ทำหน้าที่เป็น CEO อยู่แล้ว ก็แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้มาออกสื่ออะไรแบบนี้ แต่ว่าสำหรับ Cloud9 ก็คือเหมือน เป็นธุรกิจเหมือนกันทำตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าเป็นอีก เหมือนเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอีก cat หนึ่งสำหรับธุรกิจแบบนี้มากกว่า แต่ผม
ก็เป็นศิลปินเองด้วยเป็นนักร้องเองด้วยแล้วก็มีศิลปินด้วย
ใช่ครับ ก็คืออย่างที่บอกครับอย่าลืมไบร์ทวชิรวิชญ์นะฮะไม่ได้เปิดค่ายแล้วเลิกทำงานนะครับ ก็ยังเป็นศิลปินอยู่ยังติดต่องานได้เหมือนเดิมไบร์ทวชิรวิชญ์ยังเป็นศิลปินอยู่นะครับฝากด้วยครับ
อันนี้เป็นเบอร์แรกของค่าย
ตอนนี้ในค่ายยังมีเรายังเป็นคนเดียวอยู่นะคะ number one
คนเดียวคนเดียวอยู่ครับ คือจริง ๆ ผมอย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์รอบที่แล้ว คือผมรู้สึกว่า เรามีเป้าหมายแหละ แต่เราก็กำลังจะเหมือนรวบรวมทีมจัดการระบบต่างๆ ให้มันเป็นได้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้คือณวันนี้ผมก็อยากจะให้ตัวเองเป็นเหมือน หนูทดลองแล้วกัน <laughs> ผมถึงว่าเราอยากทดลองกับตัวเองก่อน ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเอ้ยระบบที่เราทำเนี่ยมัน work กับผมแล้ว ผมก็จะพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับศิลปินคนอื่นๆเข้ามา เพราะว่าผมมองว่าการเซ็นสัญญาศิลปินคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่การที่เราสนใจว่าเอ้ยเขาจะทำอะไรในช่วงระยะเวลาสัญญากับเราอะไรเงี้ยคือมันคือการดูแลครอบครัวเขาแฟนคลับเขาแล้วก็เหมือนเราอยากจะดูแลเขาเป็นจนถึงว่าณวันหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาจะทำอะไรต่อเพื่อดูแลครอบครัวหรือดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เริ่มพัก
จริงๆการทำเพลงของเรามันจะเป็นทิศทางไหน เป็นเน้นแนวป๊อปแนวร็อกหรือว่าแนวฮิปฮอป
ครับ ส่วนตัวผมฟังเพลงค่อนข้างหลากหลายมากครับ แล้วก็ มีคุยกับทีมเหมือนกันว่าพี่ผมแบบสรุปแนวเพลงผมมันคืออะไรกันแน่วะอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันคือการ mix อะมันคือตัวตนที่เป็นเรา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ clarify ได้ว่ามันคือแนวไหนอะไรเงี้ย แต่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นงานที่ แปลกใหม่แล้วก็น่าตื่นเต้นแน่นอนครับ
เราจะได้เห็นในปีนี้เลยไหมคะสำหรับการเป็นศิลปินของเราในค่ายเอง
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ของเพลงใหม่อะไรเงี้ยครับที่จะคือในปีหน้าอย่างที่ได้บอกในงานแถลงข่าวผมจะมีเป็น full English album นะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มปล่อยกัน ถ้าไม่ผิดพลาดนะ เราตั้งเป้ากันว่าเราจะปล่อยกันในเดือนมีนาครับ ประมาณเดือนมีนาครับ จะได้ฟังเพลงใหม่จากผมที่เป็น English song เพลงแรกครับ
ณวันนี้การที่เป็นนายของตัวเองความท้าทายมันคืออะไร
ความท้าทายของผมคือ ก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะมีพี่ๆผู้ใหญ่หลายท่านที่คอยแบบ ดูแลเราปกป้องเราหรือว่าให้คำแนะนำเราแต่ณวันนี้เหมือนเราเป็นคนที่เป็นคนบังคับหางเสือทั้งหมดอะไรเงี้ยผมก็มองว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ ดูแลครอบครัวดูแลทีมของผม ให้ได้ดีมากขึ้น
เรากลัวหรือกังวลไหมคะกับถ้าต้องมาดูแลทุกอย่างตัวเอง
ครับ ผมกลับรู้สึกสนุกมากกว่า ผมรู้สึกว่า ผมด้วยส่วนตัวเป็นคนที่รู้สึกว่าเรามีแนวทางของเราแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะ อยากจะทำงานในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรา take care ทำให้เราได้ทำงานในแบบที่เราต้องการได้มากขึ้นด้วยซ้ำ
การแข่งขันของธุรกิจอันนี้ก็สูงเหมือนกัน
อืม
เราคิดว่า Cloud9 ของเราจะมีจุดเด่นอะไรที่จะมาแบบแทรกซึมเข้ามาในตลาดตรงนี้ได้
ครับ อ๋อ จริงๆผมไม่ได้แข่งขันกับใครเลยครับ ผมมองว่าเราแข่งขันกับตัวเองทำผลงานให้ดีขึ้นอย่างที่ผมได้บอกในงานแถลงข่าวคือเราคือทีมเดียวกันครับ เราคือไทยทีม ผมมองว่าผมพร้อมร่วมงานกับทุกคน ผมไม่ได้อยากแข่งขันกับใคร
ค่ะ
ผมก็มองว่า เราร่วมมือกันเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุด เพื่อให้ ตลาดไทยมันโตขึ้น
อ่ะ
เพื่อให้เราได้มี market share ที่มากขึ้น อันนี้คือเป้าหมายของเรามากกว่า เราไม่ได้คิดจะแข่งขันกับใครเลยครับ
ไม่งั้นวิสัยทัศน์ของเป็นผู้บริหารคิดว่าศิลปินเบอร์แรกในอนาคตจะเป็นแบบไหน
จริงๆไปเออ
ผมว่าศิลปินเบอร์แรกของผมคือคนที่ พร้อมจะทำงานในระดับ international ครับผมรู้สึกว่าค่ายผมคือด้วยความที่งานที่ผมทำเรามีโอกาสได้ทำงานต่างประเทศ
อ่ะ
เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นช่องทางที่อยากจะพัฒนาศิลปินในแบบที่ international เขาทำเพราะฉะนั้นคนแรกที่เราจะเซ็นจะเป็นคนที่พร้อมทำงานใน international
อืม
มีมองใครไว้มั่งหรือยังคะ
บอกไม่ได้
แต่คิดไว้บ้างแล้ว
มีครับมีครับมี
แสดงว่าการที่เราไปร่วมงานต่างประเทศเราก็ได้ connection นอกจากแฟชั่นก็ตรงนี้เป็น connection เรื่องเพลงอย่างนี้มา
ครับ มากๆครับ เพราะว่า เหมือน คือพอได้มีโอกาสเดินทางไปหลายๆประเทศได้เจอคนในหลากหลายธุรกิจอะไรเงี้ยผมก็ ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนที่ make friend กับคนง่ายๆอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะเก็บเกี่ยว connection ไว้สำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็สำหรับเด็กๆในค่ายผมด้วยที่เขามาทำงาน
แล้วตอนนี้เรียกตัวเองว่าอะไรคะบอสเหรอคะ
ครับเรียกว่าไบร์ทครับ
ว่าแล้ว
ไม่ได้เป็นท่านประธานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วลูกน้องเรียกว่าอะไรคะลูกน้อง
ไม่เรา เรียกไบร์ทนี่แหละครับ คือผม
พี่ไบร์ท
ไม่ ผมรู้สึกว่าเราทำงานกันเป็นทีมครับ ผมคนเดียวทำให้ผลงานนี้สำเร็จไม่ได้ ผมก็มีทีมด้วย คือเราทุกคนเท่ากัน แต่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นคือเรา บริษัทผมคือเราทุกคนเท่ากันครับ ทุกคนสามารถเล่นกับผมได้ ทุกคนสามารถหยอกล้อกับผมได้ อันนี้คือเป้าหมายของผมผมไม่
ครอบครัว
ค่อยเชื่อในการที่จะต้องแบบว่า เจ้ายศเจ้าอย่างอะไร
เออไอ้จริงไป
ใช่
แสดงว่าการบริษัทนี้มันก็ไม่ใช่แค่ entertain มันเป็น entertainment มันไม่ได้แค่เป็นบริษัทดูแลตัวเราคนเดียว
ใช่ครับใช่ครับ ก็อย่างที่บอกครับเราทำ entertainment แล้วเราก็มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งตัวผมคนเดียวเราไม่สามารถทำได้ เราต้องการ ศิลปินรุ่นใหม่ เราต้องการทีมงานที่ มีไฟแล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปกับเราที่บอก
จริงจริงๆไบค์เคหรือกดดันไหมว่าคนจับตามองเหมือนกันนะกับค่ายนี้
ครับ
ความคาดหวัง
ผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่ามีคนจับตามอง แต่ว่าไม่น่าจะมีใครกดดันตัวผมเองได้เท่ากับตัวผมเองแล้วครับ
แล้วเราไม่กดดันเลยตรงนี้
ผมกดดันหมายถึงว่า ผมกดดันกับตัวเองมากกว่าที่คนอื่นคาดหวังกับผมด้วยซ้ำ
พี่ถามแบบโมเดลธุรกิจเนาะ
ครับ
ไปลงทุนไปเยอะไหมคะแบบกลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ก็อย่างงานนี้ก็หลัก ล้านเหมือนกันครับ <laughs> ใช่แต่เรารู้สึกว่าเหมือนผมจะเป็นคนที่ เราอยากจะตั้งเป้าก่อนว่าเราอยากได้ชิ้นงานแบบไหน ทำอะไร แล้วเดี๋ยวเรามาทำให้ชิ้นงานนั้นมันเกิดขึ้นได้จริง โดยที่เรา ทำในงบที่เหมือนไม่ได้ฟุ่มเฟือยเป็นเรื่องนั้นมากกว่า แต่ว่าผมจะไม่ได้แบบเป็นคนที่ตั้งว่าแบบฉันจะทำงานนี้เงินเท่านี้นะไม่เราจะทำงานนี้ได้แบบนี้แต่ใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกัน
อ่ะไม่งั้นถามจริงเราตั้งเป้าว่าบริษัทนี้เป้าหมายมันคืออะไรความ
กำไร
เป้าหมายเหรอครับ
สำเร็จมันคืออะไร
เป้าหมายคือ ไม่ใช่เรื่องเงินครับเป้าหมายคือเราอยากจะผลักดันศิลปินไทยให้ทำงานระดับ international ได้มากขึ้น แล้วก็ทำผลงานที่มีคุณภาพในระดับ international ครับ ผมเชื่อว่าผลงานที่ดีจะนำมาซึ่ง ผลกำไรที่ดี ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้เคยบอกพนักงานว่าปลายปีนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่ แต่ผมบอกพนักงานว่าปลายปีนี้เราจะทำงานอะไร ที่เป็นระดับที่เป็นผลงานที่เราภาคภูมิใจมาก
หมายว่าเราดูโตขึ้นไหมจากการที่เรามาเปิดค่ายแล้วดูเรา
แบบนั้นมากกว่า ผมรู้สึกเหมือนกันครับ คือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยผมเพิ่ง สำหรับ Cloud9 คือเราเพิ่งคิดจะทำกัน3-4 เดือนเองใช่ครับ แต่ว่า เรารู้สึกว่า มันเป็นไปได้แล้วเราก็เชื่อว่าเรามีพันธมิตรที่ดี เรามีเพื่อนที่ดี เรามี connection ที่มากพอที่เราจะ โตไปในทางนี้ได้
แฟนคลับด้วยไหมคะส่วนหนึ่งแบบ
แฟนคลับมากๆครับ คืออย่างที่บอกครับสำหรับเรา ลูกค้าไม่ใช่แค่ แบรนด์ต่างๆ หรือว่า ศิลปินแต่จริงๆลูกค้าของเราคือแฟนคลับ คือแฟนคลับคือสิ่งที่ผม concern มากๆ คือเรารู้สึกว่าเขาคือ ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับก็จะไม่มีไบร์ทวชิรวิชญ์วันนี้แน่นอน
ค่ะ
อย่างล่าสุด
ก็ความมูลค่า
ไปลอนดอน
พอไปลอนดอนก่อนนะคะเป็นไงบ้างเอ่ยค่ะ
ครับ เนี่ยเป็นหวัดเสียงแหบ <laughs> หมายถึงว่า ฝนตกหนักมาก ตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด แล้วก็ ก็ มีโอกาสได้เที่ยวครับ มีโอกาสได้เที่ยวที่ลอนดอนก็มีความสุขครับ แล้วก็จริงๆผมไปลอนดอนแฟชั่นวีคครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้ว ครั้งนี้ก็รู้สึกว่า เราเหมือนสบายตัวขึ้น รู้สึกว่าเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ครั้งนี้เราเตรียมตัวมาดีมากๆ ในแง่ของภาษาหรือว่าสิ่งที่ต้องสัมภาษณ์ต่างๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ในครั้งล่าสุดเป็นครั้งที่เราทำได้ดีที่สุดตั้งแต่ทำงานมาในแฟชั่นวีคครับผม
เพราะว่าการที่ไบร์ทไปครั้งนี้ก็คือตามที่สื่อรายงานบอกว่า3โพสต์ของไบร์ทเท่ากับเงินไทย75 ล้าน
จริงเหรอครับ
เออใช่เรารู้สึกยังไงกับ
เนี่ยที่บอกนะเขาต้องเพิ่มค่าตัวให้ผมแล้วแหละ
มันถึงขนาดนั้นไหมคะมันดูแบบโอ้
รู้สึกไงว่ามูลค่ามันดูมันแบบการตลาดมันค่อนข้างที่ value มันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับ ผมรู้สึกว่า เหมือนพอเขาทำงานกับเราเนาะเราก็อยากที่จะทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการอะไรเงี้ยและใน way ของเราคือผมรู้สึกว่า Burberry เป็นแบรนด์ที่รับฟังมากๆ แล้วก็เราหาตรงกลางในการทำงานคือเราไม่ได้ เป็นเหมือนแค่นายแบบหรืออินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งแต่เราเหมือนเป็นคนที่present Burberry ในแบบของเราอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณ Burberry จริงๆที่ให้ผมได้มีขนาดนี้
จริงๆพอมันมีมูลค่าทางตลาดเนี่ยความคาดหวังเขาสูงไบร์ทก็ต้องเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไงเพื่อที่ให้มันแบบ
ครับ
สมมงอ่ะ
ก็อย่างที่บอกครับเตรียมตัวไม่ว่าจะเรื่องสัมภาษณ์ภาษาต่างๆ แล้วก็จริงๆผมมีทีมที่ ตั้งใจทำงานมากๆเป็น professional มากๆ ไม่ว่าจะแบบหน้าผมสไตลิสต์ทุกๆอย่างเราทำงานกันแบบมากจริงๆคือถึงหน้างานคุณอาจจะเห็นว่าเราแค่เดินเข้าไปนั่งดูโชว์แต่จริงๆคือก่อนหน้านั้น
ผมเริ่มจากที่ ATV Japan
เรา work hard กันมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ
ค่ะMTV Japan หน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ MTV Japan ครับก็พฤศจิกายนเพิ่งประกาศเดี๋ยวมีเพื่อนรักผมไปด้วยกันด้วยนะครับกัฟคณาวุฒิ
ตื่นเต้นไหมคะ
ฝาก
เออ
ไปขึ้นเวทีระดับใหญ่เหมือนกันนะคะตรงนั้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าก็มีเรามีทำงานกันกับทางMTV ว่าเราจะทำโชว์แบบไหน อะไรยังไงอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันตลอดแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนเป็น
เริ่มชิม
เวทีที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาคือเหมือนผู้ชมจะประมาณแบบ20,000อะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆ
เราต้องเตรียมโชว์ไปบนเวทีนั้นด้วย
จริงๆโชว์ค่อนข้างจะสมบูรณ์ประมาณนึงแล้วครับ
อันนี้โชว์เดี่ยวหรือว่ายังไงคะ
เป็นโชว์เดี่ยวครับ
เป็นแบบร้องเพลงเราใช่ปะคะหรือว่าเพลงใหม่
ครับ
เพลงที่เอาไปโชว์
รอติดตามฮะ
อันนี้ถือว่าเราเป็นศิลปินไทยคนเดียวที่ขึ้นโชว์
ไม่ครับมีกราฟด้วยไป
ที่ขึ้นโชว์
เอากราฟไม่ขึ้นเหรอครับ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครไปวะไปหรือไม่ไปเริ่มงงแล้วใครไปวะ
ค่ะ น้องไปพี่ถามรออ่ะ
อ่ะ หลายคนถามหลายแฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอวะจะมีโอกาสเห็นไบรท์วินมาคู่กันอีกบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ได้แฟนฝากถาม
คู่กันนี่หมายถึงว่า
ร่วมงาน
ร่วมงานแน่นอนครับแน่นอนครับผมกับวินยังไม่วินอยู่ข้างในผมอยากเดินไปทักมาเลยยังไม่ได้เข้าไปเจอน้องเลย ก็จริงๆหมายถึงว่า ติดต่อได้เสมอครับผมสามารถร่วมงานได้กับทุกคนจะวินหรือว่าจะใครก็ตามอะไรเงี้ยผมพร้อมที่จะร่วมงานกับทุกคนเสมอ
อืม
เรียกว่าการเป็นอิสระค่ะมันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะร่วมงานกันไป
ไม่เลยครับผมก็ไม่ว่าจะวินหรือว่ากับทีม MTV ก็ตามเราก็ยังเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันและเราก็มองว่าในอนาคตเราก็อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันได้อีกหลายๆโปรเจกต์เลยครับ
รู้สึกไงแฟนคลับกังวลตรงนี้ว่าเดี๋ยว
จะแตกแยก
ไม่ได้เจอ
ไม่
กันไปหายกันไป
กัน
คือ ผมเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับวินคือ friend for life ของผมครับเราเคยคุยกันว่าแบบ อนาคตต่อให้วันหนึ่งเราจะแต่งงานมีลูกอะไรก็ตามเราอาจจะมีทริปแบบเฮ้ยไปเที่ยวทะเลกันพาลูกพาอะไรไปหมายถึงว่าเรา ไม่ต้องห่วงครับผมกับวินคุณจะได้เห็นผมกับวินอยู่ในทุกๆ part ในชีวิต
ค่ะ
ตลอดไปแน่นอนครับ
แสดงว่ายังคิดว่าเรายังมีอะไรเรียกว่ามีงานอะไรที่ยังอยากทำกับวินอยู่
จะชวนมา
แน่นอนครับคืออันนี้สุดแล้วแต่ลูกค้าจะจ้างเลยครับ
เออ
ผมพร้อมทำงานกับทุกคนอยู่แล้วครับ
หรือเราจะมาแจมในเพลงเราสักเพลงอะไรไหม
แน่นอนครับผม อันนี้ต้องถามน้องด้วยส่วนตัวผมพร้อมจะร่วมงานกับน้องอยู่แล้วแต่ว่า วินเขาเรียกว่าอะไรครับ อาจจะมาใน part ของนักร้องหรือมาใน part ของเล่น MV ร่วมกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาติดตามกัน
แต่ว่ามีการท้าบทามบ้างแล้วคุย
อยาก
ไม่เดี๋ยวเดินเข้าไปก็ได้เลยได้รูปคู่แล้ว
วันนี้
เออ
ค่ะ
ก็ให้เราลุ้นกันเนาะ
เราลุ้นกันครับเราลุ้นกันครับ
อ่ะ
น้องไบร์ทขออัปเดตเรื่องราวคดีความนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
แล้ว
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ทางทีมทนายความแล้วก็ทางทีมของทางกฎหมายเรากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ครับคือด้วยความที่ผมไม่เคยออกมาปกป้องตัวเองเลย ตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาที่ผมโดนเรื่อง fake news หรือเรื่องข่าวอะไรแบบนี้มาตลอดอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะ เหมือนรวบรวมให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำการเหมือนเขาเรียกอะไรนะฟ้องร้อง ในทีเดียวอะไรเงี้ยก็ ตอนนี้เป็นทางทีมกำลังทำงานกันอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกครับเราจะปกป้องตัวเองอย่างถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีการยอมความอย่างแน่นอนครับ
เขามีติดต่ออะไรมาบ้างไหมคะมีติดต่ออะไรมาบ้างไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ขอโทษเลย
ทุกการกระทำมัน มีผลลัพธ์ของมันเลยครับผมก็อยากให้เคสนี้เป็นบทเรียนสำหรับไม่ใช่แค่คนที่กระทำผิดแต่ว่าเป็นบทเรียนสำหรับคนที่ใช้โซเชียลอยากให้ใช้โซเชียลอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันที่ผมต้องออกมาทำอะไรแบบนี้
อืม
มันจริงๆพอ fake news มันกระทบจิตใจเรามากแค่ไหน
ผมนะครับ
กับแม่เราด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทุกๆครับทุกๆคนครับเรากระทบจิตใจทั้งผมและครอบครัวแล้วก็ เพื่อนฝูงก็ตามคือก็มีคนทำให้กำลังใจ มากเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกครับขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
พอเรามาแจ้งความมันหยุดไปไหมคะหรือมันยังมีอย่างต่อเนื่อง
ก็พอดีช่วงนี้ไม่ได้ ทำอีเวนต์นี้ก็จะ ตาย <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ติดตามข่าวสารเท่าไหร่แต่ว่าก็ นั่นแหละครับฝากครั้งสุดท้ายครับขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันที่ผมต้องออกมาทำอะไรแบบนี้
สุดท้ายแล้วไหมอยากจะฝากบอกถึงแฟนคลับที่เป็นห่วงเรื่องผมเราไหมครับผมว่าสรุปแล้วทำไมผมเราไม่ตัด
ผมชอบมากๆเลยครับ ผม
ได้ยินจะว่ามีคนถามว่าทำไมไม่ตัดผม
ก็จริงๆผมมีเล่นภาพยนตร์ครับก็ชื่อเรื่อง The Interest ครับก็เดี๋ยวออนปีหน้าเพิ่งจะปิดกล้องไปแต่ว่า ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราอยากจะ เหมือนในช่วงที่หนังออนหรืออะไรเงี้ยเราอยากจะโปรโมทในลุคที่มันเกิดขึ้นในหนังอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้แบบในหนังผมยาวไปโปรโมทหนังผมสั้นอะไรเงี้ยผมก็อยากที่จะอาจจะไว้ทรงนี้ไปอีกประมาณนึงจนหนังมันทำงานจนเสร็จเลยอันนี้คือเป้าหมายของผม
อ่า เออ ไออย่างไรคนแซวว่าผมยาวกับผมสั้นแต่หล่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมโอเคทั้งคู่นะ
ยังไงก็หล่ออย่างนั้น
ก็จริงๆจริงๆผมว่าคนละแบบเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเรา เดี๋ยวผมเบื่อเดี๋ยวผมตัดเองครับขอบคุณครับ
อ่ะฝากค่ายเรา
อ่ะฝากค่ายเด็กค่ะ
ครับก็ฝากด้วยครับ Cloud9 Entertainment ครับเรา ตั้งใจมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้เรามีโปรเจกต์ระยะยาวมากๆเราพร้อมจะทำงานกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลง entertainment ต่างๆบันเทิงหรือว่าลูกค้าเอเจนซี่ทั้งในและต่างประเทศนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ยังไงก็ฝากน้องใหม่คนนี้ในวงการบันเทิงด้วย
จบแล้วนะบอกนะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวน้องไว้
ไปฝั่งนี้นะลูก
ไม่ใช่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 อะไร
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเขาเปิดสิ
ไปกล้องพี่นะค้างไว้นะอย่าขยับตัวนะเพราะว่ากล้องขยับไม่ได้ ตีนเนี่ย เอาหน้าเอาตีน
ไปอีกทีหนึ่งลูกฝั่งนี้ลูกฮัลโหล แต่มันต้องเปลี่ยนลุค
ขอบคุณมากครับ
โอเค